สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ รีวิวหนังสือพิมพ์มติชนนะครับอาทิตย์ที่ 3 กันยายน 2566 ครับขอบคุณมติชนครับผม โปรดเกล้าแล้ว โปรดเกล้าแล้วนะครับ34รัฐมนตรีเศรษฐา1ถวายสัตย์ 5 โมงเย็น 5 กันยายน วันที่ 6 กันยายนครับครม.นัด ถกนัดพิเศษนะครับวันที่ 11 แถลงนโยบายรัฐบาลแจ้งไผ่ลิก หลุดบัญชีชื่อวิษณุชี้โทนี่ลดโทษได้อีกนะครับ โปรดเกล้าแต่งตั้งครม.แล้วเศรษฐา1นำครม.ถวายสัตย์ 5 กันยา เผยไผ่ลิกมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติพิชิตขอถอนตัวครม.ประชุมนัดพิเศษ 6 กันยายนถก นโยบายรัฐบาลด้านเลขาครม.ประสานสภาแถลงนโยบาย 11 กันยายนนี้นะครับ ด้านบนครับ ด้านบนในหลวงนะครับ ในหลวงร10กับพระราชินีนะครับ ทอดพระเนตรการแสดงของนายสุบินเมธาและพลตรี มาโจมูซิกาเล่ฟอเรนติโน ในงานมหกรรมศิลปะการแสดงดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ 25 ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับเขตห้วยขวาง นายกดิวเงินกู้หนุนแอปช่วยวินจักรยานรับพิจารณา 5 ข้อสุริยะฟิตตั้งกรรมการลุย หมอชนบทชงสาธารณสุขสานต่อบัตรทองครับ นี่คือรายชื่อรัฐมนตรีนะครับสุจิตทอล์ก โซเมียคนแห่ฟังแน่นมหาลัยเที่ยงคืนมหาวิทยาลัยเที่ยงคืนยกย่องงานเขียนอาจารย์นิธิ คึกคักนะนายสุจิตวงศ์เทศผู้ก่อตั้งนิตยสารศิลปวัฒนธรรมบรรยายหัวข้อคน ไม่ไทยในโซเมีย ของนิธิกาย ตนเป็นคนไทย ในเมืองไทยโดยมีผู้เข้าร่วมฟังจำนวนมากต้องเสริมเก้าอี้ในงานมติชนเปิดโกดังหนังสือการเมือง ครั้งแรกที่มติชนอะคาเดมี่นะครับ นายกรัฐมนตรีครับเศรษฐา ทวีสินที่พรรคเพื่อไทยนะครับ นายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมคณะรัฐมนตรีให้การต้อนรับวินมอเตอร์ไซค์ รับจ้างจำนวนกว่า100 คนโดยรับฟังปัญหา ถึงความไม่มั่นคงทางอาชีพเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยการ จัดจุดจอดรถนะครับการซื้อขายสิทธิ์ขับขี่ จักรยานยนต์รับจ้างอย่างถูกต้องที่พรรคเพื่อไทยนะครับ ชัชชาติขอพบนายกผุดโปรเจกต์กทม.ชัชชาติขอโปรเจกต์รอคุยเศรษฐาดันกรุงเทพเป็นศูนย์กลางบริษัทข้ามชาตินะครับ เอกชนขอคิวเข้าพบพิพัฒน์จับเข่าคุยปมแรงงานค่าจ้างอีคอน ไทยนะครับเศรษฐกิจไทยห่วงรัฐมนตรีเศรษฐกิจเฟ้นแนะเฟ้นมือดีร่วมทีมกุนซือ เอกชนห่วงทีมรัฐมนตรีเศรษฐกิจเศรษฐาดึง แนะดึงมือดีร่วมทีมพาณิชย์รอถกพิพัฒน์ค่าจ้างขั้นต่ำหอค้าเหนือหนุนฟรีวีซ่าทัวร์จีนคาดลดน้ำมันเบนซินยาก ดวงฤทธิ์ทำตามพูดให้ปาขี้วัวใส่ 11 นาทีชายเสื้อแดงโผล่ป้องนะครับ หน้าไปดูหน้าไหนกัน มี2ครม.เศรษฐานะครับคนที่เคยเป็นกับไม่เคยเป็นนะครับ คนที่เคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้วนะครับคุณภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับคุณสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรองนายกนะครับ คุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับ คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกเป็นรัฐมนตรีพลังงานครับวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีการพัฒนาสังคม ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับรัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์ครับนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีคมนาคมนะครับประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรี DS หรือกระทรวง ดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคมนะครับทรงศักดิ์ทองศรีครับรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย พิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีแรงงานนะครับเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีวัฒนธรรม นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขครับ มาดูคนที่ ไม่เคยเป็นรัฐมนตรีนะครับ คนไม่เคยเป็นนะครับเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังปานปรีย์พหิทธานุกรรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกและรัฐมนตรีทรัพยากรนะครับ นางพวงเพชรชุลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับ สุทิน คลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมนะครับกฤษดาจินะ วิจาระรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังครับ จุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยการคลังนะครับ จักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรี ช่วยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลครับรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬา นางสาวสุมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีการอุดมอุตสาหกรรมนายชัยยาพรหมมาครับ รัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์นะครับนางมณพรเจริญศรีนะครับรัฐมนตรีช่วยคมนาคม นายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยคมนาคมครับนายณพินทรศรี สัพพางรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์นะครับ นายชาดาไทยเศรษฐ์ครับรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับนี่เป็นรัฐมนตรีครั้งแรกเหมือนกัน พลตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมนะครับ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีศึกษาธิการ สุรศักดิ์พันธ์เจริญวรกุลรัฐมนตรี ช่วยศึกษาธิการครับนางสาวพิมพัทราวิชัยกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมครับนายเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับ นี่คือที่มติชน ทำให้ดูนะครับเคยเป็นกับไม่เคยเป็นนะครับ หน้า3เศรษฐาลุยงานทันที ลุยทันทีท่องคาถาทำงานฝ่ามรสุมศรัทธา มาดูกรของผู้ก่อตั้งนะ มติชนครับคุณกัญชัยบุญปาน ราหูทับลักอำลาสีศักดิ์ศาสตราสีสว่างล้ำเศรษฐีส่องเศรษฐามาทัก วัดปฏิบัติชัดย้ำ อย่าข้ามหัวโขนนะครับ แต่มาที่คุณสุจิตวงศ์เทศผู้ก่อตั้งเหมือนกันครับ น้ำโคลนโดนผสมน้ำคร่ำปลาในน้ำหาเห็น น้ำไม่ ประวัติศาสตร์การเมืองไทยขึ้นบทใหม่ชอบไม่ชอบ ประชันประเชิญ เรามาดูบทวิเคราะห์ของมติชนกันนะครับ นายเศรษฐา ทวีสินเข้ารับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมหลังจากนั้น โปรแกรมการทำงานก็ปรากฏแบบถี่ๆเลยนะครับ 25 สิงหาคมนายเศรษฐาพร้อมด้วยนายกพงษ์แสงมณี คณะทำงานด้านการท่องเที่ยวและนายคณพจน์จมฤทธิ์ คณะทำงานด้านการท่องเที่ยวนางสาวสุดาวรรณหวังสุขิตโกศล และนายนิกรโสมกลางสสนครราชสีมาพรรคเพื่อไทยครับ จากบรรดาผู้ คณะผู้ที่ร่วมเดินทางไปสื่อมวลชนโฟกัสไปที่นางสาวสุดาวรรณเพราะมีข่าว สะพัดว่าจะนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับวันต่อมา นายเศรษฐาพร้อมคณะเดินทางต่อไปยังจังหวัดพังงาโดยการเดินทางครั้งนี้นายเศรษฐาได้เข้าหารือกับผู้ประกอบการภายใน จังหวัดพังงานะครับเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและเป็นความคิดรับข้อเสนอแนะ เพื่อนำมาขับเคลื่อนต่อไปโดยเฉพาะเรื่องวีซ่านักท่องเที่ยว และการสร้างสนามบินเพิ่มเพื่อรองรับ นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะครับ วันที่ 8 สิงหาคมนายเศรษฐาพร้อมคณะ หารือร่วมกับบริษัทท่าอากาศยานไทย จำกัดมหาชนหรือทท.และผู้บริหารสายการบิน 8 แห่งที่พรรคเพื่อไทย รับฟังความคิดเห็นและหารือแนวทางกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่น เพื่อในการทำงานได้รับการตอบรับในเชิงบวกถือเป็นการประเดิมงานแรกที่ประสบความสำเร็จ ขณะที่นายเศรษฐา เคลื่อนไหวเพื่อปลุกการท่องเที่ยวซึ่งจะเป็นรายได้ที่ประเทศสามารถเพิ่มขึ้นได้เร็วที่สุด นายเศรษฐายังวางแนวทางกระตุ้นเศรษฐกิจระยะยาวด้วยการนัดพบปะนักธุรกิจระดับบิ๊กๆได้แก่ นายสุรชัยเจียรวนนท์รองประธาน อาวุโสและประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญ โภคภัณฑ์ CP นะครับนายอัยวัฒน์ศรีรัตนภา King Power นะครับนายวิชิตสุรพงษ์ชัย SCBX และกรรมการธนาคารไทยพาณิชย์นะครับนาย อาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหาร SCBX ในเครือไทยพาณิชย์นะครับนายฐปนะ ศรีวัฒนภักดีไทยเบฟนะครับเบียร์ช้าง นอกจากนี้ได้ จะมีนายปลิวตรีวิศวเวชประธานกรรมการช.การช่าง นายสนั่งอุบลกุลประธานหอการค้าไทยนะครับนางสาวจิราพรจารุกรสกุลนะครับ CEO กลุ่มเจ้าหน้าที่ WHA Corporation ภายหลังการหารือนายสนั่นระบุว่าเป็นการหารือเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เชื่อได้ว่าโค้ดคำพูดนะครับเชื่อว่าได้รัฐบาลทุกอย่างจะเดินหน้าอัดฉีดงบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจเสริมท่องเที่ยว โรดโชว์ดึงทุนนอก ปัจจัยโลกคลี่คลายส่งออกขยาย ตัว 3% ท่องเที่ยวดีขึ้นไปถึงปี 67 ผมคาดว่าจะเห็น GDP โตเกิน 5% ถือเป็นอีกหนึ่งปฏิกิริยาที่ดีนะครับ ขณะที่นายเศรษฐายังเดินหน้าเตรียมการขับเคลื่อนนโยบายพรรคไทยที่ได้หาเสียงไว้นะครับวันที่ 30 สิงหาคม นายเศรษฐาพบปะนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรี และหม่อมหลวงชโยธิตกฤษดากรหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรครวมไทยสร้างชาติ และนายเศรษฐาตอบคำถามสื่อมวลชนกรณีลดค่าไฟและน้ำมันหลังการประชุมครม.นัดแรกที่เคยหาเสียงไว้ ทันทีครับทันที ประกาศทันทีและขอดู ขั้นตอนนิดนึงนะครับ รุ่งขึ้นกระทรวงพลังงานได้แย้มสูตรลดค่าไฟมากที่สุดอีกหน่วยละ35 สตางค์ นอกจากนี้นายเศรษฐาได้รับการยอมรับจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นสารแสดงความยินดีจากผู้นำโลกโดยเฉพาะ นายโจไบเดนนะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกา หรือการที่ทูตจีนเข้าพบและเชิญนายเศรษฐาไปหารือเรื่องความ ร่วมมือทางเศรษฐกิจกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงรวมถึงกำหนดการ ขึ้นเวทีที่ UN เพื่อปราศัยในเดือนกันยายนนี้ ดูเหมือนลำพังการทำงานนายเศรษฐาในเบื้องต้นจะได้รับการยอมรับจากภาคเอกชนเป็นอย่างดีขณะที่การทำงาน ตามนโยบายที่หาเสียงไว้ก็มีทีท่าจะเดินหน้าไปต่อ ไปได้นะครับแต่ต้องยอมรับว่าการทำงานในจังหวะต่อไปต้องพึ่งพาคณะ รัฐมนตรีร่วมคณะยังไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน เพราะรัฐมนตรีมาจากหลายพรรคการจัดโควต้ารัฐมนตรีเป็นไปตามธรรมเนียมเดิม ทำให้มีหลายกระทรวงที่คละ ตามโควต้าและต้องยอมรับว่ารายชื่อรัฐมนตรีหลายคนยังไม่สามารถสร้างศรัทธาให้เกิดได้ ผนวกกับพรรคเพื่อไทยเพิ่งผ่านมรสุมแห่งศรัทธาการจัดตั้งรัฐบาลเสียเครดิตตัวเองไปมากด้วยแล้ว เท่ากับว่าความศรัทธาคือโจทย์ใหญ่ที่ต้องเร่งแก้ไข ดังนั้นความเคลื่อนไหวของนายเศรษฐาตั้งแต่เริ่มจึงท่องคาถาทำงาน นายเศรษฐาต้องใช้วิชาบริหารที่สั่งสมจากประสบการณ์บริหารจากภาคธุรกิจมาผลักดันให้นโยบาย หาเสียงที่เคยสัญญากับประชาชนให้ประสบความสำเร็จเริ่มต้นจากลดค่าไฟลดค่าน้ำมันดีเซล การขับเคลื่อนนโยบายแจกเงินดิจิตอลคนละ 10,000 บาท ดำเนินการผลักดันยกร่างรัฐธรรมนูญโดยสสร.นะครับเลือกตั้งนะครับ หากตั้งแท่นเริ่มต้นแต่ละอย่างได้สำเร็จก็ ย่อมเรียกความเชื่อมั่นกลับมาได้ หลังจากนั้นต้องได้รับความร่วมมือจากรัฐมนตรีร่วมคณะในการผลักดันงานให้สำเร็จ ต้องได้รับความร่วมมือจากพรรคร่วมรัฐบาลทำให้ผ่านกฎหมายบรรลุ ทุกอย่างล้วนท้าทายนายเศรษฐาในฐานะนายก หากนายเศรษฐาทำได้ย่อมเรียกศรัทธากลับคืนถ้าพรรคเพื่อไทย ทำได้ย่อมมีโอกาสหลุดพ้นจากข้อกล่าวหา เรียกความสำเร็จในนโยบายที่ให้คำมั่นสัญญาคือหนทาง ให้คำมั่นสัญญาเท่านั้นคือหนทางที่เรียกศรัทธากลับคืน และความสำเร็จดังกล่าวจะเกิดขึ้นได้ทุกฝ่ายต้องทำงานหนักนี่คือคาถาเรียก ความศรัทธากลับคืนครับ อันนี้เป็นหน้า10นะครับท่าที่ไม่ปล่อยไม่ผูกเนคไท ไม่สุภาพอันนี้เป็นหนังสือของ มติชนเลยนะครับทหารของพระราชานะครับน่าอ่านทั้งนั้นเลย อันนี้ขออาจารย์ สุรชาติบำรุงสุขนะครับการปฏิรูปกองทัพ Transform or Die ใต้เงาปฏิวัตินะครับในการสืบราชการลับหลัง 2475 ราษฎรสร้างชาตินะครับ ของอาจารย์นฤทธิ์จรัสจันยาวงศ์ครับผม อันนี้ก็น่าสนใจนะครับการเมืองวัฒนธรรมของซ้ายไทย อันนี้อะไรคัมภีร์รุ่น อะไรหลุนอวี แต่ว่าสิ่งที่เล่มที่ผมจะอ่านคือเล่มนี้ครับ เจ้าชายแฮร์รี่นะครับสแปร์ตัวสำรองเล่มนี้โอ้โหเรียกว่า สั่นสะเทือนไปทั้งโลกนะครับแล้วก็นี่คือมติชน สุดสัปดาห์เล่มล่าสุดนะครับ ฉบับรัฐบาลใหม่แดนสวง แดนสวงนะครับ สแปร์เล่มนี้เอาละครับ เล่มนี้พูดถึงอะไรหนังสือที่เขย่าสถาบันกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรให้ไหวๆอยู่ระยะหนึ่งและสะเทือนความรู้สึก ผู้คนบัดนี้ภาคไทยคือแปลไทยนะครับ เจ้าชายแฮร์รี่ตัวสำรองบอกเรื่องในความทรงจำของเจ้าชาย องค์เล็กของเจ้าหญิงไดอาน่าซึ่งตระหนักสถานะของตัวเอง มาแต่เกิดคือรัชทายาทตัวสำรองต่อจากพี่ชาย ที่เป็นรัชทายาทจริง เป็นหนังสือฉาวที่น่าจะเรียกแขก หรือผู้อ่านได้มากเพราะอยากจะ รู้เรื่องการใช้ยาเสพติดการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกการสังหารศัตรูในฐานะทหาร หรือข้อกล่าวหาต่อพระเชษฐาที่ร้ายแรงการโต้เถียงสบประมาทกันและกัน กระทั่งบอกว่ามีการทำร้ายร่างกายนอกเหนือจากเรื่องของภรรยา ที่ชวนให้ผู้คนไม่ชอบใจได้มากมายตั้งแต่การสัมภาษณ์ออกโทรทัศน์เพียงเรื่องเดียวก็สะเทือน หวังสะเทือนเรื่องของเหยียดผิวว่ากันตามภาษาคนชอบอ่านข่าวชาวบ้านหนังสือน่าอ่านดีแท้ เดี๋ยวจะไปหามาอ่านนะครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับขอบคุณมติชนด้วยครับสวัสดีครับ